เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่สนใจเลย นี่ โย่ อ้าว
คือจะให้พูดยังไงดีล่ะคลิปนี้มันก็เป็นคลิปที่เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านเรากันนะครับทุกคน คือเอาจริงๆอะเราอะถ่ายมานานแล้วเว้ยแต่ว่าเวลามันผ่านไปนานแล้วเราก็ยังไม่ลงไม่ตัดไม่ลงทุกทีนะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่า footage มันดูได้เละสเปซสบายอย่างนี้มาด้วยเลยจะมาอัดสรุปกัน ในคลิปนี้นะฮะ คือในวันที่ 12 มีนาคมนะครับทุกคนแนทได้ไปรับน้องสองคนเข้ามาในบ้านนะฮะน้องสองคนนั้นก็คืออะไรเอ่ยโห insert ให้สักขนาดนี้ไม่รู้เลยว่าตัวอะไรหนูแฮมสเตอร์ครับทุกคนคือแนทไม่ได้ถามอายุน้องนะแต่ว่าตีไปซะว่าประมาณ1เดือนแล้วมั้งนะฮะทุกคนก็ประมาณนั้นแหละ ก็เป็นหนูแฮมสเตอร์อายุประมาณ1เดือนนะครับ1คู่ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับซึ่งตัวสีทองนะฮะก็จะเป็นผู้ชายนะครับชื่อว่าน้องอัลมอนด์และตัวสีขาวก็คือมันไม่ขาวนะมันคือมันดัดมันเทาจนจะดำแล้วอะ ก็เป็นผู้หญิงมีชื่อว่าน้องนมนะฮะชื่อบ้านๆเลยนมนะฮะก็คือ จะพูดยังไง inspiration ในการตั้งชื่อของเรามันก็ง่ายๆเลยคืออัลมอนด์ก็สีเหมือนอัลมอนด์ใช่ไหมแล้วก็เอาตัวผู้เอา แล้วตัวเมียนะฮะก็นม ต้องให้นมลูกไงนม <laughs> นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยคือเราตั้งชื่อ กูตั้งชื่อหนูแฮมสเตอร์จากอะไรแบบนี้จริงๆในตอนแรกเนี่ยเราอะให้น้องอยู่กรงเดียวกันก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้มีงบในการซื้อกรงอะไรตั้งหนาแต่แล้วพอผ่านไปประมาณแป๊บเดียวอะ อาทิตย์หนึ่งได้มั้งเราอะซื้อกรงมาเพิ่มเว้ยเพื่อแยกน้องตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงออกนะครับผมซึ่งกรงที่เราให้น้องผู้หญิงอยู่ก็คือเป็นกรงสีชมพูทุกคน ก็ไซส์น่าจะมาตรฐานแหละแต่ว่ากรงของน้องตัวผู้ชายเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กแล้วรวมถึงเราให้น้องอยู่จนแบบน้องเริ่มประมาณเกือบ2 เดือนได้เราก็ย้ายน้องตัวผู้เนี่ยไปอยู่ในกรงเดียวกับน้องตัวผู้หญิงนะฮะคือจากตัวเล็กๆอ่ะคือแบบไม่อยากจะพูดนะแบบตัวเล็กๆอ่ะตอนนี้น้องโตตัวใหญ่แล้วเว้ยนั่นแหละทุกคนเราก็ให้น้องสองคนเนี่ยอยู่ในกรงเดียวกันมาประมาณ จนน้องอายุประมาณ2 เดือนกว่าได้มั้ง2 เดือนครึ่งได้มั้งประมาณนั้นแหละ เราไม่ได้เลี้ยงแบบต้องทำกรงดีๆทำกรงสวยๆ create กรงขึ้นมาเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะทุกคนเพราะว่าบอกตรงๆนะคือเราไม่ค่อยจะมีงบในการเลี้ยงเท่าไหร่คือเราไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ากูจะ เอาน้องเข้ามาทำไมในเมื่อกูไม่ค่อยมีแรง เงินก็ไม่ค่อยมีแต่ก็เอามาเลี้ยง ก็ฝากน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ My Friend ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตเยอะๆให้ทุกคนเห็นถึงความน่ารัก
ฉันนอน ฉันนอนมองกล้องแล้ว ยิ้มดิ ยิ้ม ยิ้ม
คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากขิงโอเคน้องตอนนี้น้องคือโตมากแล้วเว้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคือ เรามาตัดปิดคลิปกันเลยดีกว่าครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด่านะครับทุกคนอุ๊บไม่อยากจะพูดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือน้องๆของเราอ่ะ น้องนมเนี่ย ก็มีอาการท้องป่องเราก็เลยแยกตัวผู้ออกพร้อมซื้อกรงใหม่นะอย่างที่เราประกอบให้ดูก็ตอนนี้ก็คือแยกเป็น2กรงแล้วส่วนกรงไซส์ประมาณปกติที่ทุกคนซื้อมาเลี้ยงกันนะฮะเราก็แยกเป็น2กรงแล้ว พอเราแยกปุ๊บอีกวันหนึ่ง น้องคลอดลูกไว้ทุกคน